สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่ทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กันในสวนเช่นเคยค่ะ ต้นปีเลยนะคะ วันนี้ก็มาพบกับสวนสานิตบอนสีกันอีกแล้วนะคะ พามาชมสวนยามเย็นนะคะ ก็สำหรับวันนี้เดี๋ยวหนูก็จะพาชมหลากหลายสายพันธุ์เลยนะคะ แล้วก็จะมีมาแบ่งด้วยนะคะ สนใจพันธุ์ไหนจดชื่อจดสายพันธุ์นะคะ โทรหาหนูได้ที่เบอร์โทร 064-282-4363 นะคะ เบอร์นี้ติดต่อได้ตลอดเลยนะคะ โทรสั่งทางนี้ได้ค่ะ มีปลายทางนะคะ ก็พี่ๆท่านใดสะดวกปลายทางแจ้งหนูได้เลยนะคะ ก็หนูจะส่งบอนทุกวันนะคะ ก็จะส่งรอบต่อไปวันพรุ่งนี้นะคะ สนใจพันธุ์ไหนก็สามารถโทรมาสั่งได้นะคะ เอาวันนี้เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะที่เห็นหน้ากล้องตรงนี้จะเป็นโฉมปานนะคะโฉมปานนี่จะเป็นไม้เก่านะคะ ทรงใบจะเหมือนหยดน้ำหรือบางท่านบอกเหมือนกีบบัวนะคะ เพราะว่าเวลาโตขึ้นด้านในใบเนี่ยค่ะจะกัดเป็นสีชมพูนะคะ ตอนเด็กพื้นจะขาวนะคะ ตอนนี้ก็จะมีโฉมปานแบ่งอยู่ที่ 60 นะคะ ใครสนใจก็สามารถสั่งได้นะคะ อันนี้เป็นไม้เก่าหายากแล้วค่ะสำหรับโฉมปานเนี่ยค่ะนี่เป็นเขาสมิงนะคะ ตอนกัดเต็มๆก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ เป็นสีส้มๆแดงๆนะคะ เป็นสีส้มอมแดงหน่อยนะคะ นี่ค่ะนี่เป็นฤาษีโคบุตรนะคะ ต้นนี้จะอยู่ที่ 70 นะคะ นี่สีสวยลายเริ่มขึ้นแล้วค่ะ ม่านนางพิมพ์นะคะอันนี้เป็นไม้กัดสีค่ะ กัดสีชมพูได้ทั้งใบเลย ขออยู่ที่ 60 นะคะสำหรับม่านนางพิมพ์ค่ะ รามสูรนะคะ อันนี้ก็จะเป็นไม้เก่าค่ะ กัดสีนะคะ เป็นทรงใบยาวๆนะคะ อันนี้ขออยู่ที่ 80 นะคะสำหรับรามสูรนะคะ อันนี้ศิลาหุ้มทองค่ะ มีติดด่างเหลืองมานิดนึงนะคะ ใครสนใจต้นนี้ขออยู่ที่ 80 นะคะสำหรับศิลาหุ้มทองด่างนะคะ อันนี้จะเป็นณเมืองนนท์นะคะ ก็จะเป็นไม้ด่างค่ะณเมืองนนท์อันนี้ขออยู่ที่ 100 นะคะ ด่างสวยเลย นี่นะคะ คุ้มทรัพย์นะคะ อันนี้ให้ไปต้นละ 50 นะคะ คุ้มทรัพย์ นี่ อันนี้ก็สีสวยค่ะ แล้วเป็นไม้คอมแพคนะคะทรงไม่สูง มนชาละวันนะคะ นี่ อันนี้ขออยู่ที่ 100 บาทนะคะ มนชาละวัน ไม้สีสวยค่ะ โทนนี้จะออกเป็นแบบสีออกเลือดหมูหน่อยนะคะ มนชาละวัน ไก่รัศมีนะคะ อันนี้ก็จะเป็นไก่ที่เป็นฟอร์มไม่สูงค่ะ ไม้คอมแพคนะคะกัดสีเร็วค่ะ แล้วไม่ยืดสูง อันนี้ขออยู่ที่ 150 นะคะ เป็นไม้มีจำนวนน้อยในตลาดนะคะ ชื่อว่าไก่รัศมีค่ะ ค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ปีใหม่นะคะ ท่านใดสั่งซื้อหนูก็จะมีของแถมเป็นบอนให้ทุกบ้านเลยนะคะ จะขออนุญาตสุ่มไปให้นะคะ ใครสนใจก็สามารถสั่งได้เลยนะคะ ไม่มีขั้นต่ำในการสั่งซื้อนะคะ 1 ต้น 2 ต้นสั่งได้หมดเลยค่ะ อันนี้จะเป็นเพชรพันล้านนะคะ นี่เขาจะกัดชมพูได้ทั้งใบเลยนะคะ ถ้าเต็มฟอร์มมันจะไม่เหลือความเขียวเลยนะคะอันนี้เป็นไม้กัดสีนะคะ ตอนเด็กๆเป็นสีเขียวค่ะ เพชรพันล้านนะคะ วันนี้ก็มีต้นลูกมาแบ่งต้นละ50นะคะ นี่อันนี้มัจฉานุนะคะ ใครเก็บบอนเก่าหรือว่าสะสมตับรามเกียรติ์อยู่นะคะ มัจฉานุเป็นไม้ที่ เวลาใบดกๆนะคะเข้าพุ่มเข้ากอสวย เพราะว่าหน้าใบเขาจะหันออกด้านข้างแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ ตอนนี้ก็จะมีต้นลูกแบ่งอยู่ที่60นะคะสำหรับมัจฉานุตับรามเกียรติ์นะคะ แล้วก็มีพี่ถามต้นนี้กันมานะคะ ต้นนี้เป็นหนุมานอมพระพรานะคะ อมพระพราค่ะ ตัวนี้สีชมพูหวานเหมือนกัน อยู่ตับเดียวกับมัจฉานุเลยนะคะ รามเกียรติ์ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นยักษ์นะคะ ปักหลั่น ยักษ์ปักหลั่น ถ้าใครจำได้กอนี้คือกอที่พ่อไปประกวดมานะคะ นี่แต่ว่าพอกลับจากประกวดตัดใบออกไปหมดแล้วนะคะ เพราะว่ามันโดนฝน นี่เอาใส่รถแล้วโดนฝนค่ะ ตอนนี้กลับมาสวยแล้วนะคะ ยักษ์ปักหลั่นนะคะ เนี่ยค่ะ ด้านนี้จะเป็นหวานใจนะคะ นี่ ใบใหญ่อยู่นะคะ หวานใจนี่จะเป็นไม้สีหวานนะคะ ตอนนี้ต้นลูกเขาเริ่มออกแล้วนะคะ จะอยู่ที่100 บาทนะคะ ใครชื่นชอบ นี่อันนี้เป็นหวานใจค่ะ สีหวานมากๆนะคะ เม็ดจะเป็นเม็ดแดงเด่นๆเลย อันนี้พรหมฤาษีนะคะเผื่อใครใดชื่นชอบนะคะ ฟอร์มนี้จะอยู่ในกระถางน่าจะเป็น 5.5 หรือ 6 นิ้วประมาณนี้นะคะ ปลายสวยๆเลย ต้นนี้ขออยู่ที่190 มีกระถางเดียวนะคะ นี่สวยมาก เจ้าเงาะนะคะอันนี้มีหูทุกใบเลยนี่ขออยู่ที่60นะคะสำหรับเจ้าเงาะเป็นไม้สะสมค่ะ เขาจะมีหูใต้ใบนะคะนี่ค่ะนี่เป็นสีปาดนะคะ อยู่ที่ต้นละ60นะคะ สีปาดเป็นไม้เก่าใบยาวค่ะ เวลาโตก็จะกัดสีชมพูนะคะ พื้นใบขาวๆแล้วก็อันนี้เป็นเศรษฐีเงินล้านนะคะ หรือปราสาททองด่างนี่เดี๋ยววันนี้หนูพาไปชมต้นตอนเต็มที่โตเต็มวัยด้วยนะคะ อันนี้ขออยู่ที่250นะคะ เศรษฐีเงินล้านค่ะนี่อันนี้คือปราสาททองนะคะ แจ่มมาก ถ้าเป็นเศรษฐีเงินล้านหรือปราสาททองด่างเนี่ยเขาจะ ติดด่างมา ถ้าไม่ติดด่างก็จะชื่อปราสาททองนะคะ อันนี้ใบจะเปื้อนนิดนึงค่ะ ยังไม่ได้ล้างใบนะคะ บางทีฝุ่นเกาะนะคะ นี่อันนี้ก็สวยนะคะ มีแบ่งออกไปแล้วนะคะ อันนี้ขุนเพ่งนั่นเองนะคะ สวยมาก อันนี้ยิ่งโตยิ่งสวยค่ะ เมืองนนท์หน้านี้ก็มีอีกนะคะ เผื่อใครสนใจหน้านี้จะอยู่ที่ 130นะคะ สวยมากนะคะ นี่ไก่แก้วสวรรค์นะคะ จะอยู่ที่100 บาท อันนี้กัดสีแล้วด้วยนะคะ ไก่แก้วสวรรค์หน้าสวยค่ะ น่าจะออกส้มๆหน่อย พื้นใบเขาจะออกเขียวอ่อนๆนะคะ จะไม่ใช่เขียวเข้มนะคะ สีสวยเลย บัวแก้วนะคะอันนี้เป็นไม้ใบกลมค่ะ ก็จะเริ่มเปิดด่างมาแล้วนะคะ เป็นกลมถ้วยด้วยนะคะ สวย อันนี้ขออยู่ที่100นะคะสำหรับบัวแก้วค่ะ เมืองนครชุม อันนี้เป็นเมืองนครชุมที่เป็นไม้แลในอดีตนะคะ เมื่อประมาณ 2-3 ปีก่อนนี้นะคะ ก็จะเป็นป้ายด้วยนะคะ กัดสีด้วย นี่ อันนี้ขออยู่ที่100นะคะสำหรับเมืองนครชุมนะคะ อันนี้จะเป็นพราวนะคะ พราว นี่ อันนี้ให้ไปอยู่ที่60นะคะสำหรับพราวนะคะ เขาจะมีพร่างด้วยนะคะ พร่างพราวเนี่ยค่ะ นี่นะคะพระยาขอมนะคะพญาขอม อันนี้ขอมแท้เลยนะคะ หรือบางท่านเรียกขอมดำนะคะ เพราะโทนเขาจะเข้มๆนะคะ อันนี้ให้ไปอยู่ที่80นะคะสำหรับพระยาขอมนะคะภูพิงนะคะอันนี้ไม้เก่าค่ะ เป็นไม้ป้ายด้วยนะคะ แต่โทนโดยรวมเราจะเห็นว่าเป็นออกโทนชมพูนะคะ เพราะว่าเขาป้ายแบบเขียวอ่อนๆนะคะ สีสวยเลย อันนี้ขออยู่ที่50นะคะสำหรับภูพิงนะคะ พันดาวนะคะ พันดาวก็จะมีเม็ดเยอะๆ จุดเยอะๆ แบบนี้นะคะ อันนี้ให้ไปอยู่ที่70นะคะสำหรับพันดาว พันดาวนี่เม็ดจะถี่เรื่อยๆเลย เวลาโตขึ้นนะคะ แล้วพอพื้นใบสีขาวๆเนี่ยค่ะที่เราเห็น โตขึ้นก็จะเป็นสีชมพูได้อีกนะคะ อันนี้คือพันดาวนะคะ ไม้คอมแพคค่ะสังเกตใบจะดกๆเลยนะคะ นี่อันนี้เทพธิดานะคะ ต้นละ80นะคะ จะเห็นได้ว่าเริ่มกัดชมพูมาแล้วค่ะ เทพธิดาเป็นไม้กัดสีนะคะ ไม้กัดสีก็คือตอนเล็กๆเนี่ยค่ะเขาจะเป็นสีเขียวนะคะ พอโตขึ้นก็จะเป็นสีชมพูนะคะ ค่อยๆกัดมาเรื่อยๆค่ะ อันนี้ลูกไม้น้ำตาลกระดูกดำนะคะ สวยมาก อันนี้ขออยู่ที่50นะคะ น้ำตาลกระดูกดำค่ะ นี่ค่ะ อันนี้มีรัตนบุรีแบบกัดสีมาแล้วนะคะ มาแบ่ง1ต้นนะคะ จะเห็นได้ว่าเวลากัดสีแล้วนะคะ สวยมาก นี่แล้วเวลาโตใบใหญ่ ไซส์แบบกัดสีแล้วขออยู่ที่70นะคะ มีแบ่ง1ต้นเท่านั้นนะคะ แล้วก็จะมีไซส์ที่ยังไม่กัดจะอยู่ที่50นะคะ อันนี้คือรัตนบุรีหรือว่าพระยาไกรสรสิงหราชนะคะ มี2ชื่อเลยนะคะ อันนี้ทองเนื้อเก้านะคะ ให้ไป60นะคะ ทองเนื้อเก้าค่ะ อันนี้สาวเมืองสิงห์ค่ะ ตระกูลตับสาวนะคะ สาวเมืองสิงห์นี่จะกัดชมพูนะคะ ใบไทย เริ่มกัดมาแล้วนะคะ อันนี้ขออยู่ที่สาวเมืองสิงห์ให้ไป50นะคะ50 สวยมากเลยนี่จังหวัดลำพูนนะคะลำพูนจะอยู่ที่50นะคะก็จะเป็นไม้ตับจังหวัดโทนขาวนะคะใบกลมค่ะอันนี้จะเป็นนกใหญ่นะคะนกใหญ่อันนี้ให้ไปอยู่ที่60นะคะนกใหญ่ค่ะสีชมพูนะคะ อันนี้จะเป็นหนุมานหักด่านนะคะเริ่มกัดขาวมาแล้วอันนี้อยู่ที่ฟอร์มนี้ให้ไป90นะคะหนุมานหักด่านนะคะหักด่านนี่เขาจะกัดขาวนะคะอยู่ตับรามเกียรติ์เหมือนกันอันนี้ฤาษีมงคลนะคะสีออกหวานๆหน่อยนะคะอันนี้ขออยู่ที่ฤาษีมงคลให้ไป60นะคะเหลืออยู่1ต้นค่ะอันนี้ได้ทั้งมณีล้อมเพชรแล้วก็ณเมืองนนท์เลยค่ะแพ็คคู่อยู่ในกระถางเดียวกันนะคะใครสนใจคู่นี้ขออยู่ที่170นะคะมณีล้อมเพชรแล้วก็ณเมืองนนท์ค่ะอันนี้ณเมืองนนท์นะคะก็อันนี้มณีล้อมเพชร มีเดือนกรกฎาคมมาแบ่ง1ต้นนะคะโทนแดงๆค่ะอันนี้ขออยู่ที่150นะคะกรกฎาคมนะคะตับเดือนค่ะ สีสวยมากเลยนะคะเพชรคุ้มนะคะเพชรคุ้มอันนี้ไม้ใบไทยค่ะสีสวยให้ไปอยู่ที่80นะคะเวลาโตใบจะใหญ่ๆหน่อยแล้วก็เม็ดเขาจะเป็นเม็ดแดงใหญ่ๆนะคะ อันนี้มีชื่อว่าเพชรคุ้มค่ะ นี่ดูสีเขานะคะสวยมากซับราชานะคะอันนี้ให้ไป130นะคะ นี่ดูสีเขานะคะเส้นใบจะชัดค่ะซับราชาอันนี้ก็จะเป็นไก่แก้วมาลัยทองนะคะไก่แก้วมาลัยทองตอนนี้มีต้นลูกแบ่งอยู่ที่80นะคะ ขนาดดอกเขาออกยังมีสีด้วยเลยค่ะ สวยมากนะคะอันนี้คือไก่แก้วมาลัยทองนะคะ นี่ สีสวยใบใหญ่ค่ะแล้วก็ข้างๆจะเป็นนางสวาหานะคะถ้ากัดเต็มๆจะเป็นแบบนี้ค่ะ กัดได้แบบจริงๆอะทั้งใบเลยนะคะม่วงอมชมพูนะคะนางสวาหะ นี่ค่ะภูพิงนะคะ ไม้ฟอร์มคอมแพคค่ะสวยมาก นี่ค่ะ อันนี้ก็ขุนขจรเดชนะคะ ขุนขจรเดช ดูไก่แดงสิคะสวยมากนะคะกำลังแข่งกันสวยเลย นี่ขอถอนหญ้าด้วยเลยนะคะใบใหญ่ค่ะสำหรับไก่แดงนะคะดูเม็ดเขานะคะเวลากัดเต็มๆเดี๋ยวหนูเอาใบนี้ขึ้นมาก่อนเพราะว่าเพิ่งกลางนะคะ นี่ไก่แดงค่ะ อันนี้ไก่แดงนะคะสีสวยมากนะคะ นี่ ใบใหญ่ด้วยนะคะ ราหูอมจันทร์นะคะอันนี้ก็จะเป็นไม้โทนเข้มนะคะราหูอมจันทร์ นี่ตอนเด็กๆมืดเลยนะคะใบจะเข้มเลยนะคะแต่ว่าพอโตขึ้นสังเกตจะมีเม็ดขาวขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะคะมีหูใต้ใบค่ะไม้ชนิดนี้ใบใหญ่นะคะราหูอมจันทร์นี่อันนี้จะเป็นพลอยชมพูแต่อันนี้มันแอบโดนเจาะไปนิดนึงนะคะ <laughs> ใบก็เลยไม่ค่อยเต็มสวยเดี๋ยวหนูหาใบสวยๆให้ดูนี่ค่ะ นี่นะคะ อันนี้เป็นแม่พันธุ์พลอยชมพูนะคะ สวยมากแล้วยิ่งโตเขาจะยิ่งเข้มขึ้นนะคะ อันนี้คือพลอยชมพูค่ะ ต้นลูกก็จะมีแบ่งอยู่ที่50นะคะเผื่อใครสนใจ นี่ค่ะลายรามสูรตอนที่กัดเต็มๆนะคะ จะเป็นประมาณนี้ค่ะ นี่อันนี้คือรามสูรนะคะ เนี่ยค่ะอันนี้คือเมืองนครชุมนะคะ นี่เต็มฟอร์มคือสวยมากแล้วก็ใหญ่มากด้วยนะคะ นี่อันนี้มณีเมธาค่ะ ที่หนูพามาชมบ่อยๆ สังเกตเวลาโตนะคะ เส้นชัดนะคะ ลายใบชัดแล้วก็ความเขียวก็จะหายไปนะคะ นี่อันนี้มณีเมธาค่ะ นี่อันนี้เป็นมณีเมธานะคะ เริ่มกัดสีแล้วค่ะ อันนี้ให้ไปอยู่ที่120นะคะมณีเมธาจะกัดเป็นสีชมพูนะคะ ลายสวยมากนะคะ เวลาโตขึ้น นี่นะคะ ม่วงมหาการนะคะ อันนี้ขออยู่ที่90นะคะ สีสวยมากนะคะ ม่วงมหาการเม็ดจะชมพู เวลาโตใบใหญ่มากๆนะคะ นี่ม่วงมหาการ90ค่ะ สีสวย อันนี้ลาหูอมจันทร์นะคะ ต้นละ80นะคะ ก็จะเป็นอันนี้ไม้โทนเข้มนะคะ เริ่มกัดจุดกัดเม็ดแล้ว เพราะว่าโตขึ้นเม็ดจะขึ้นเป็นสีขาวนะคะ นี่อันนี้ให้ไป80นะคะ ราหูอมจันทร์นี่อันนี้ก็จะเป็นไก่นะคะ ไก่รัศมีนะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือปิ่นรัตนะคะ อันนี้คือตอนเต็มฟอร์มของเขานะคะ นี่ตอนเด็กๆเขาจะเป็นพื้นขาวๆนะคะ อันนี้ก็จะมีมาแบ่งด้วยนะคะสำหรับวันนี้มีมาแบ่ง80นะคะ ตอนเด็กๆเขาจะเป็นพื้นขาวมาก่อนค่ะอันนี้ แล้วก็ใกล้ๆปิ่นรัดข้างๆกันเดี๋ยวหนูจับไปก่อน นี่อันนี้คือนาคราชนะคะ นาคราช ก็จะเป็นไม้โทนแดงค่ะ ใบยาวตับเดียวกับพวกฮองเฮา กวนอูนะคะ ตับเดียวกันเลยนะคะ นาคราชนี่อันนี้ก็จะเป็นเม็ดแจ่มๆอันนี้คือม่วงมหาการนะคะ ม่วงมหาการ เนี่ยค่ะจะไปให้ชมนะคะ ม่วงมหาการสีแจ่มนะคะ เป็นไม้อีกตัวหนึ่งที่สีสวยมากแล้วใบใหญ่นะคะ นี่ตอนนี้ก็จะมีแบ่งอยู่ที่90นะคะสำหรับม่วงมหาการนะคะ อันนี้จะเป็นบัวหิมะนะคะนี่อันนี้ให้ไปต้นละ50นะคะบัวหิมะจะเป็นฟอร์มไม้ที่ไม่สูงนะคะ มองจากมุมบนแบบเนี้ยใบสวยมากนะคะ ออกแนวกลมๆเป็นขาวอมชมพูนะคะ แล้วก็มีชายชนแบบแดงแป๊ดๆเลยอยู่หนึ่งต้นนะคะ ให้ไปอยู่ที่90นะคะ มีต้นเดียว ถ้าแดงล้วนเนี่ยจะเป็นสิริพรเลยนะคะ แต่อันนี้ยังมีความติดเขียวแบบชายชนอยู่นะคะ ใครรับอันนี้ขอ90นะคะ ขุมทองนะคะ เม็ดเด่นๆแจ่มๆแบบนี้นะคะ ขออยู่ที่100นะคะ เป็นขุมทองค่ะ อาลีบูรพานะคะ อันนี้ต้นละ50นะคะ ก็จะเป็นไม้ป้ายนะคะ เขียวป้ายชมพูนะคะอันนี้ป้ายสวยแล้วก็ตรงเขียวๆเดี๋ยวเขากัดสีอีกนะคะ อันนี้หนุมานประสานกายฟอร์ม2ต้นในกระถางนะคะ ป้ายสวยๆเลย แต่เขาฟอร์มไม่สูงนะคะ ตามสไตล์ไม้ฟอร์มเตี้ยนะคะ อันนี้ขออยู่ที่ 100 บาทนะคะหนุมานประสานกายค่ะ อันนี้บอนเก่าไม่มีชื่อนะคะ นี่อันนี้ให้ไปกระถางละ 35 นะคะ เม็ดนี่เขาก็จะกระจายทั่วใบเลยนะคะ อสงไขยนะคะ อันนี้ขออยู่ที่ 80 นะคะ อสงไขย ก็จะเป็นแบบป้ายด้วยแต่เพิ่งเริ่มกัดสีมานะคะ หลวงปู่อำนะคะ ฟอร์มกำลังสวยเลยนะคะ เริ่มกัดสีมาแล้วเป็นไม้ใบยาวนะคะ อันนี้ขออยู่ที่ 60 นะคะสำหรับหลวงปู่อ่ำนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ท่านใดสนใจพันธุ์ไหนสามารถจดชื่อจดสายพันธุ์โทรหาหนูได้ที่เบอร์โทร 0642824363 ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีปีใหม่กันอีกรอบนึงนะคะ ขอให้พี่ๆทุกท่าน สุขภาพแข็งแรงค้าขายร่ำรวยนะคะ ก็มีความสุขในทุกๆวันเลยนะคะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้ ฝากพี่ๆติดตามรับชมสวนสานิตบอนสีด้วยนะคะ มีคลิปลงให้ชมตลอดทั้งปีเลยนะคะ สามารถเข้ามารับชมบอนสีสวยๆไปพร้อมๆกันก่อนได้นะคะ วันนี้ก็ลาไปก่อนเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ